กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ วันนี้ก็มากับพี่โยนะคะ
สวัสดีครับผมโยเดินตามป่าตามทาง
โอเคพี่โยเดี๋ยววันนี้เนี่ย ได้ยินชาวบ้านเนี่ยบอกมานะ ให้เราเนี่ยมาจับคนบ้านะพี่ๆมันอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ ในบ้านหลังนี้ด้วยแล้วแบบบ้านหลังนี้เนี่ย
อืม
มีฆาตกรด้วยนะพี่ๆนะ แบบหมู่บ้านเราเนี่ยเฮี้ยนจัดเลยนะ เนี่ย ดีนะรอบนี้วันนี้เนี่ยที่ได้มากับพี่โยนะถ้ามาคนเดียวนี้ซวยเลยนะพี่ๆแบบหนูเป็นผู้หญิงด้วยนะแรงน่าจะไม่ค่อยเยอะแต่ว่าก็พอสู้ได้อยู่พี่ๆโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยจะเข้าไปกันเลยเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยก็ก่อนที่จะก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้หนูด้วยนะคะไปพี่โย
ใช่ ไปฮะ
โอเคค่ะพี่ๆตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวหนูเนี่ยจะทำการเดินเข้าไปในบ้านหลังนู้นเนาะแต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยเราก็ต้องดูลาดเลาก่อนนะแล้วก็เดินแบบนิ่งๆนะพี่ๆนะเดี๋ยวจะลองดูแป๊บเดี๋ยวหนูเนี่ยจะแผนไปที่กล้องหลังให้พี่ๆดูแล้วกันว่ามันเนี่ยอยู่จุดไหนของบ้านนะนี่นะพี่ๆนะเราก็ต้องระวังตัวนะเฮ้ยพี่โยเห็นไหม
อ่า
ตรงข้างหน้าเลยอะเห็นปะ
ไม่เห็นนะ
เนี่ยพี่ต้องมาด้านเนี้ยคนบ้าของแท้เลยพี่พี่แล้วมันแบบมาอยู่ในหมู่บ้านคนอื่นด้วยอะแล้วแบบไม่คุ้นหน้าด้วยนะพี่ๆนะเฮ้ยแบบมันไม่ไม่คุ้นอะพี่ๆดูแบบดูจากลักษณะท่าทางแล้วนะเราไม่คุ้นกับมันนะแต่ว่าเราเนี่ยต้องเดินไปทีละช้าๆนะเพราะว่าเราเนี่ยไม่มีอุปกรณ์นะแต่ว่ายังดีที่มันยังอยู่ในหมู่บ้านถ้ามันเดินออกมาเนี่ยเราจะเรียกชาวบ้านเนี่ยมาจับมันเลยนะพี่ๆนะถ้าเกิดมันทำร้ายเราอะนะก็ต้องรอดูด้วยเหมือนมันจะอยู่ในบ้านหลังนี้แหละพี่ๆมันหนูเห็นแบบมันเห็นตัวมันอยู่นะแต่แบบยังไม่ค่อยกล้าเข้าไปเราต้องรอดูปฏิกิริยาโอ้ยเสียงอะไรอะเสียงอะไรอะมันมีเวทมนต์อะไรหรือเปล่าเนี่ย พี่ เดี๋ยวเราจะลองเดินไปคนละมุมแล้วกัน
ได้ได้
แป๊บหนึ่งนะเราต้องแอบย่องไปนะพี่พี่ ย่องไปก่อน แป๊บนะพี่พี่ อันนี้ก็เป็นบ้านเก่านะ บ้านนี้เนี่ยมีคดีด้วยนะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะ อย่างนี้เลยนะ ก็แอบน่ากลัวนะคะ ไม้ก็ เฮ้ย เราจะต้อง เดินแบบช้าๆนะพี่นะตรวจดูรอบบ้านก่อน อุ้ย
มึงมาทำไม
ได้ยินไหมพี่
มาสำรวจอะไรกัน
มันเริ่มมีปฏิกิริยาดุร้ายแล้วนะ
พวกมึงออกมาเลยนะ
ไม่รู้อ่ะส่องไม่เห็นนะพี่ มันอยู่ไหนไม่รู้ แล้วหนูก็ไม่ได้สูงด้วย
มันคนบ้านะก็จะเป็นยัง
เห็นไหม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 
มันคนไล่เป็นนะ ไล่เป็นยัง
ไม่รู้นะว่า
พวกมึงมาทำไม
ว่ามันเนี่ยเล่นของหรือเปล่า
มาดีๆครับ
มันน่าจะเล่นของนะพี่พี่นะ
กูถาม
เห็นไหมเห็นไหม
ผมมาดีๆ
มากันกี่คน
สองคนเอง
อืม ถามอยู่หลายรอบแล้ว ไม่ตอบ
หนูไม่ค่อย
ทำไม แล้วมาอยู่แถวนี้ได้ไงเนี่ย เป็นคนหรือว่าคนเป็นไงเนี่ย
ไม่คุ้นหน้าเลยอ่ะ
เป็นคุณหน้าด้วย
กูไม่คุ้นหน้ามึงเลยนะ
พี่พี่เห็นไหม มันอยู่ในบ้านหลังนั้นอะ นะนะนะ อื้อหือบ้านนี้น่ากลัวมากเลยนะ
มาอยู่แถวนี้ได้ไงครับเนี่ย ปกติหรือเปล่าเนี่ย
เสียอะไรเอ้ย
เฮ้ย เหมือนเขาไม่อยากจะให้เห็นหน้าเท่าไหร่นะ
ก็ดูเหมือนเป็นคนนะ
หรือว่าคนเล่นของหรือเปล่าพี่ ทรงเหมือนเลยนะ
ไม่ใช่แล้วคิดไปเอง
เล่น
ไม่ใช่กับทรงก็ไม่ใช่
มึงจะเข้ามาทำไม
เฮ้ยพี่ระวังระวังเดินออกมาออกมา ออกมา
ไอ้นี่
แล้วมาอยู่แถวนี้ได้ไงเนี่ย แล้วเป็นใครนายชื่ออะไรนะไม่คุ้นหน้าเลย
ไม่ต้องรู้แล้ว
ผมผ่านทางเนี้ยหลายทีแล้วนะ
ก็ยังไม่เคยเห็นเขาเลยนะ
ใช่
ตั้งแต่ผ่านบ้านหลังนี้เนี่ยเพิ่งเห็นวันนี้เองแล้วชาวบ้านเนี่ยก็เรียกร้องมาให้เราเนี่ยมาดูให้หน่อยนะว่าแบบ คนอยู่ในบ้านเนี้ยนะอ๋อ มันแบบเป็นคนสติดีหรือเปล่า ที่แบบมาอยู่บ้านคนอื่นมั่วซั่วอะไรอย่างเงี้ย
มีคนเคยมาตามหาข้า หนึ่งคนแล้วนะ
ใครอะ
เป็นผู้ชายนะ
ผู้ชายละใครอะ
พวกมึงยังไม่เคยมานี่หว่า กูไปทำอะไรให้พวกมึง
อ๋อผมก็มาดีๆอะ
มาทำไมล่ะ
ผมอยากรู้ว่าท่านเป็นใคร แค่นั้นแหละ
ข้าไม่ใครข้าเป็นคนธรรมดาปกตินี่แหละ
เห็นชาวบ้านบอกว่า ท่านแบบว่าเหมือนคนไม่ดีสติไม่ดีสติหลุดอะ
ชาวบ้านไหนวะ
แล้วชาวบ้านมันไม่กล้าอยู่แถวเนี้ย
ใช่
ชาวบ้านไหนกันวะ
เห็นว่าแบบเออทุบตีบ้านพังหมดเลยนะ
ใครบอก
เนี่ย ไอช่องเนี้ยเขาก็น่าจะเป็นคนทำแหละ
ชาวบ้านมาเล่าให้ผมหลายคนแล้วนะ
ชาวบ้านไม่เนี่ยมันเป็นบ้านของคนอื่นนะเนี่ยเขาไม่กล้าอยู่ในบ้านหลังนี้เลย เพราะว่ามัน มันแบบมาอยู่ตรงเนี้ย เขาเลยไม่กล้าอยู่บ้านหลังนี้เลย แล้วมันก็ทุบเนี่ยมาอยู่เนี่ยทุบพังบ้านเขาหมดเลยเนี่ย
มึงรู้ได้ไง
โหตอนคืนได้ยินอยู่
มึงอย่ามัว
เนี่ยยังมีข้าวของของเขาอยู่เลย ไม้กวาดแบบพวกเนี้ยกระจายหมดเลยอะ
สรุปเป็นใครครับ
กูก็บอกอยู่
หรือว่าผมต้องเรียกตำรวจให้มา
ตำรวจอะไรมึง
เอาแม่ตำรวจอะ
ตำรวจคือใครวะ
อยากรู้ใช่ไหม
อยากรู้เหมือนกัน
พี่ว่าน่า จะไม่ออกดีๆนะ ก็
จะทำให้กูสติบ้าขึ้นมา
ทำไมนะ
อยู่ดีๆไม่ว่าดีไม่ชอบ
ทำไมอะ
แสดงว่ามันเป็น มันบ้าแน่เลยพี่
ผมว่าท่านออกจากบ้านคนอื่นเถอะ เจ้าของบ้านเขาก็ไม่กล้าอยู่นะ
จะได้ข้าว่า พวกเองกลับดีกว่าไหม ข้าเตือนแล้วนะ
เตือนแล้วไง
ข้าคุยดีๆแล้วนะ
เจ้าเจ้าของบ้านเขาก็อยากกลับมาอยู่บ้านเขานะ
เจ้าของบ้านใครวะกูมาอยู่นานแล้วกูไม่เคยเห็นเลย
เอาก็คุณไล่เขาออกจากบ้านเองนี่
ใช่เหรอ กูไม่เคยไล่ใครเลยนะ
แล้วลุง
กูมาอาศัยอยู่นี่นานแล้วนะ
แล้วคุณก็ทุบตีบ้านเขาพังหมดเลยเนี่ยทำลายข้าวของเลยเนี่ย
ใครบอกมึง
แล้วเขาจะกล้าอยู่ได้ยังไง
ใครบอกมึงกูยังไม่ได้ทุบ กูยังไม่
เห็นชาวบ้านบอกอยู่
กูไม่มีที่อยู่ ยังไม่พอกูต้องทุบบ้านเขาอีกไม่ใช่หรอมั้ง เออ ไอ้นี่ฟังมาจากไหน
เป็นคนสติดีเลย
ก็ไม่รู้แล้วข้าก็คุยด้วยเหตุข้าก็คุยด้วยเหตุผล มาดีก็ว่าดี
ว่าออกจากบ้านเขาดีๆนะ
มึงเป็นใครวะ
ผมก็เป็นคนธรรมดานี่แหละ
ไม่ได้มีแบบคาถาไม่มีเวทมนต์อะไรด้วย
ใช่ล่ะ
แค่มาบอกว่าให้ออกดีๆเพราะว่าเจ้าของบ้านเขาได้อยากกลับมาอยู่บ้านแล้ว
ข้าดูสายตาเองสองคน ข้าก็รู้พอรู้อยู่นะ ว่าโหด ไม่งั้นไม่มาหรอก
แล้วเราต้องทำไงดีถึงจะออก
โหเจรจาดีก็แล้วนะพี่นะเขาก็ยังไม่ออกนะ เพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมันยังมีเจ้าของอยู่ด้วย
เจ้าของชื่อใครชื่ออะไรวะ
แล้วทำไมต้องบอกล่ะคะ คุณเป็นคนไล่เขาออกไปเอง
งั้นล่ะ
แล้วคุณก็มาทำบ้านเขาพังเนี่ยเขาจะกล้ากลับมาอยู่ได้ยังไง
ว่า ออกจากบ้านเขาดีๆนะ หรือว่าต้องให้ผมไล่ออก
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
ก็ออกจากบ้านเขาดีๆเลย
ไอ้ยะ
เจ้าของบ้านเขาก็ไม่กล้ามานอนนะ
เขาไม่กล้ากลับมาเนี่ย
เรื่องจัดการเลยมั้ง
จัดการเลยไหมพี่
ใช่ ไม่งั้นถ้าเราไม่จัดการมันก็ไม่ออกหรอก
อืม
เราก็คุยดีก็แล้ว
แล้วเขาก็จะคนที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยจะไม่ได้เข้ามาอยู่ในบ้านเนี่ย
ใช่
ก็เพราะว่าเขาเนี่ยแหละ
ได้ก็ได้ก็มาเลย ขึ้นมาทำไมฮะ ไอ้นี่ให้กูขึ้นนะ
แต่ท่านไม่ออกมาดีๆอ่ะ
กูมานะ
เฮ้ย มันอุ้ยมันมีมีด
กูเตือนแล้วนะ
พี่มันมีมีด หนูก็เอามีดมาเล่มหนึ่งเหมือนกันพี่
เตือนพวกมึงแล้ว
ว่ามีดีกว่านะ
นี่พี่ นี่หนูเอามีดมาเล่มหนึ่งอีโต้
มีเป็นแรกเลย
เอาไง
มึงอะจะเอาไง
ว่า ลงไปดีๆเถอะ
เดี๋ยวผมมานะ
แล้วระวังนะ
เฮ้ยพี่
พี่ก็ไม่ก็ไม่กล้าทำร้ายบ้านเราด้วย
ใช่
มึงวางอาวุธมาต่อสู้กับกูดีกว่ามา
ทำร้าย เราออกจากบ้านเขาดีๆเถอะ
มึงขึ้นมาแบบนี้ มึงขอกูยัง
มึงไม่ใช่เจ้าของบ้านทำไมต้องขอด้วยล่ะ
ว่าออกจากบ้านเขาดีๆ ไปเถอะ
มึงคือใครวะ
ผมไม่คือใครหรอก ไปเถอะ
เฮ้ยมึงจะทำอะไร
ไป
อย่าให้ผมพูดหลายรอบ
ฆ่าแม่งเลยไอ้นี่
ไปเลยนะ
ถุงเท้าระวังนะ
เฮ้ยมันไปหลังบ้านแล้วพี่ มันไปหลังบ้านแล้ว
ระวังให้ มันอยู่บ้านเขาแล้วก็ทำเข้าของทางหมดเลย
เข้าของบ้านเขาจะพังหมดแล้วนะ
บ้านจะไม่อยู่ มันจะวิ่งอยู่
ดีนะใจเย็นนะ มันหายไปแล้วนะ
ใช่มันจะวิ่งไปตรงนู้น
มันวิ่ง มันวิ่งลงน้ำแล้วหรือเปล่าพี่
ไม่รู้ว่ามันจะกลับมาอีกหรือเปล่า เราต้องรอเจ้าของบ้านมาบอกอีกรอบนะ
ใช่ เราต้องรอดูลาดราวให้เขาด้วย เพราะว่าเขาเนี่ยไม่กล้าจัดการนะพี่ๆนะ ไม่กล้ามาเจรจากับมันนะ
ต้องเจออย่างผมเฮ้ยไอ้พี่ทีมาเนี่ย เบื่อจะผมนะ นี่ผมแต่ว่าใจเย็นสุดแล้ว
อืม นี่เราพยายามใจเย็นแล้วนะ เฮ้ย มึงยังไม่ไปอีกเหรอเนี่ย เหมือนมันอยากโดนแล้วอ่ะพี่
ไปเลยไป
ไปเลย ไป ไปเลย
ไปเลยไป มึงจะทำไม
มึงไปเลยนะ รอบนี้มันน่าจะวิ่งลงเขาไปละ
ใช่ เดี๋ยวมันแล้วไป พี่ว่ามันน่าจะไม่มาแล้ว
โห แต่ว่าไม่รู้เราก็ไว้ใจมันไม่ได้นะ
เอางั้นดีกว่า เดี๋ยวเราจะนั่งเฝ้าดูมันก่อนอีกแป๊บหนึ่งว่ามันจะมาอีกหรือเปล่า
โอเค
ถ้าไม่มาแล้วก็ เรา เดินทางกลับเลยกันดีกว่า
อืม ใช่ใช่
เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอนั่งดูมันก่อนนะ
นั่งแบบดูมันว่ามันเนี่ยจะมาหรือยังนะ แบบมันจะมาตอนไหนไม่รู้เหมือนกันนะพี่ๆนะ
ถ้ามันมาเดี๋ยวผมเปิดคลิปให้พี่ๆดูอีกรอบนึง
เปิด เดี๋ยวเรา ขอนั่งนั่งพักดูลาดราวก่อน
มันก็ ไม่มานะ
เนี่ย
เวลาเป็นชั่วโมงแล้ว
เราเนี่ยได้ออรอดูลาดราวมาแล้วนะพี่ๆนะ
ใช่
แต่มันก็ยังไม่มา ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าคืนนี้น่ะ มันจะแอบมานั่งพักอีกหรือเปล่า เพราะว่า มันเพิ่งลงตรงหลังบ้านไปเองนะพี่ๆมันเป็นหลังเขานะ
ใช่
มันเป็นแบบทางแบบข้างข้างล่างอ่ะ
คือตอนเนี้ยเจ้า คือชาวบ้านเนี่ยมัน มาดูกันเลยนะว่ามีคนมาไปหรือยัง
ใช่ ชาวบ้านมาแบบคอยให้กำลังใจนะ
ใช่
คอยแบบคอยดูนะ เพื่อมันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขาเนี่ยก็จะได้ ออกมาช่วยเราทัน
อืม ครับ โอเคครับ โอ้โหเราจะกลับแล้วก็รอดูเจ้าของบ้านอีกรอบหนึ่งว่า
ใช่
เขาจะมาฟ้องอะไรอะไรเราอีกหรือเปล่านะ
อืม
ถ้ามาฟ้องเราก็จะมานะครับ ก็เราจะขอลาตัวก่อนแค่นี้นะครับ
โอเค
ก็ ใครชอบคลิปนี้ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม และเป็นกำลังใจพวกผมสองคนด้วยนะครับจะได้
โอเค
มีกำลังใจถ่ายคลิปให้พี่ๆดูครับ
ต่อต่อไป
ใช่ครับโอเคครับ
โอเค
เดี๋ยวผมจะขอตัวกลับก่อนนะครับก็เจอกันใหม่กันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ขอตัวกลับก่อน โอเค ก็ก่อนที่จะลาไปนะพี่ๆนะ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกหนูสองคนด้วยนะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะพี่ๆ โอเค เดี๋ยวเราจะขอตัวกลับก่อนนะ เดี๋ยวอาจจะมาดูลาดราวตอนคืนอีกก็ได้
ใช่
ไปพี่
ไป